สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้เลิกงานเที่ยงมาก็โอ้โห หิวตาลายเลย ก็เลยมาทำสุกี้กินค่ะทุกคน เพราะว่าผักกาดที่พี่ซื้อมาเมื่อวานเนาะก็ไม่มีเครื่องอะไรเนาะ มีแต่ผักกาดแล้วก็วุ้นเส้น แล้วก็เอาหมูสับ แล้วก็เอากุ้งค่ะนี่ เอากุ้งไอเสือเนาะ เขาเรียกกุ้งเสือนี่ แล้วก็เอาหมูสับนี่ ก็หมูสับก็อยู่ในช่องแข็งเนาะ พี่ก็หั่นเป็นท่อนๆ แล้วก็ใส่ต้มไปเลยค่ะทุกคน ง่ายๆ ดี แล้วก็กุ้งเนาะ แล้วก็ใส่นี่เลย น้ำจิ้มสุกี้ค่ะเนาะ ทุกคนก็รู้ดีนี่ น้ำจิ้มสุกี้ง่ายดี เทเข้าไปเลยค่ะ ง่ายๆ ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็เทเยอะหน่อยเนาะทุกคน นี่เราไม่ได้โฆษณาของของเขานะ <laughs> เพราะว่าเราต้องกินกับอันนี้มันง่ายดีเนาะทุกคน โอเคค่ะ กินกันเลยค่ะ นี่ชามใหญ่ๆ เลยนะคะนี่ เป็นกะละมังค่ะพี่นะ พี่ไม่ได้กินเล็กๆ เหมือนคนอื่นนะคะ พี่ต้องกินเป็นกะละมังค่ะ ถ้าสุกี้นะทุกคน ต้องเป็นกะละมังเลยค่ะ ถึงจะอร่อย <laughs> เพราะว่าถ้าทำน้อยก็ไม่อิ่มอีก ขี้เกียจทำสองสามรอบเนาะทุกคน โอเคค่ะ มาชิมกันก่อนเลยว่ามันรสชาติจะเป็นยังไง หวังว่าไม่เผ็ดนะ เพราะว่าใส่ไปสองครั้งเลย โอ้ย พอดีเลย เห็นไหมคะ ต้องดูอย่างนี้ค่ะทุกคนนี่ <coughs> เอ๊ะ ต้องเอากล้องพี่ตั้งสูงหน่อยเนาะ นี่ค่ะทุกคน เอาเลยค่ะ จัดการเลย อร่อยอร่อยนี่ ไม่มีอะไรเลยค่ะ พี่ก็ใช้แค่ไอ้กะหล่ำ เฮ้ย ไม่ใช่กะหล่ำสิ ผักกาดขาว ผักกาดขาวอย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามันไม่มีเนาะ อุตส่าห์ว่าจะเอาต้นหอม ต้นหอมก็ใช้ไปหมดแล้ว ก็ไม่มีต้นหอม อันนี้ก็หมูสับค่ะทุกคน กินเพื่ออยู่หรือว่าอยู่เพื่อกิน กินเพื่ออยู่ค่ะทุกคน ใส่ผักเยอะๆ แล้วก็ไข่ด้วยนะ พี่ใส่ไข่ด้วยนะคะ ตอกไข่ใส่เข้าไป สีสันก็เป็นอย่างนี้ กุ้ง ไม่ครบสูตรก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ขอให้มีน้ำจิ้มสุกี้ก็พอเนาะ นี่ น้ำจิ้มสุกี้นี่ก็พอแล้ว มันร้อนอยู่ค่ะทุกคน เพราะว่าเพิ่งเอาออกจากเตา พี่ไม่รู้นะคะว่าสูตรคนอื่นทำยังไง พี่ก็ไม่รู้ เคยเข้าไปกินในร้านเขาก็อร่อยเนาะ พี่ก็ไม่รู้ว่ามันต้มยังไง พี่ก็แค่เอา <coughs> รสดีใส่เข้าไปในน้ำร้อน แล้วก็เอาหมูลงไป เอาวุ้นเส้นใส่ลงไป พอมันได้ที่ก็เอาผักลง แล้วก็ตอกไข่ แล้วก็เอาลงมาใส่ถ้วย แล้วก็ใส่น้ำจิ้มของสุกี้ยากี้เข้าไป พี่ก็กินได้แล้วค่ะทุกคน แต่ว่าเราไปกินตามร้านเนี่ย โห อร่อยสุดยอดเนาะ เพราะเขาหมักหมูเนาะ หมักหมูแบบอย่างอร่อยอะ่ะ นี่เรารีบเราไม่รู้จะทำอะไรเนาะ เอาหมูสับเลยเผื่อมันจะได้มีซุป มีโปรตีนลงไปบ้าง ใส่เข้าไปแล้วก็รีบๆกินเนาะทุกคน ก็อยู่ที่น้ำซุปเนี่ยเลยเนาะทุกคน กับน้ำจิ้มสุกี้เนาะ ชีวิตเมืองนอกก็จะเอาอะไรมากมาย ไม่มีอะไรเราก็สรรหาเอา แต่พี่ไม่สรรหาเก็บต้นหญ้ามากินหรอกนะคะ พี่อายฝรั่งเขา พูดจริงๆนะทุกคน พี่อายฝรั่งเวลาเรายืนเก็บอะ บางคนก็ยืนมองเราแล้วก็บอก กินด้วยเหรอบ้านเธอ ก็อายที่จะตอบนะ ถ้าปักตามรั้วบ้านเรา คือว่าตามบ้านเราเวลาฝรั่งไปเที่ยวน่ะ พี่ก็จะตอบได้ถูกนะ ว่ามันกินได้นู่นนี่นั่น แต่ถ้าผักบ้านเขานะ พี่อายที่จะตอบนะทุกคน พูดจริงๆ นะ ไม่ได้พูดแดกดันใครนะ พี่อายที่จะตอบว่ามันกินได้เหรอ เหมือนอย่างต้นม้ามุ่ยบ้านเขานะคะ ทุกคน ที่เขาเอามาทำซุปอะ บ้านเขาก็กินมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเขาแล้วของฝรั่งอะ แต่พี่ก็ไม่กิน เอามาทำซุป พี่ก็ไม่เอาหรอก ก็เห็นแต่นั้นแหละ ที่หมามุ่ยนั่นแหละที่เขากิน ผักอย่างอื่น ที่คนไทยเอามาประดิษฐ์ประดอยกิน เขาก็ไม่เห็นจะกินกัน กินก็กินกระเทียม นานๆ จะเห็น คนแก่เขาเอามากินกัน คนรุ่นใหม่เขาก็ไม่กินกันหรอก อร่อยค่ะทุกคน เพราะหิวเนาะ กุ้ง กุ้งเสือ วุ้นเส้นก็ร้อนแล้ว วุ้นเส้นนะโดนน้ำร้อนนี่ เคี้ยวไม่ได้เลยนะ ร้อน แล้วยิ่งมาใส่พริกหน่อยหนึ่งนะ วุ้นเส้นเนี่ย โหย อย่าบอกใครเลย แทบจะเคี้ยววุ้นเส้นไม่ได้เลยนะ ร้อนอะ กินเร็วไม่ได้นะ มันร้อนอะ อันนี้ไข่ค่ะ ตอกไข่ใส่ น้ำซุปมันจะได้ข้นๆ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ถ้ามารอให้แต่พี่กินจบก็โอ้โหย ปาไปชั่วโมงหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าเป็นกะละมังเลย คลิปนี้พี่ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ Wanapa Danmark ด้วยนะคะ ทุกคน ผิดตกยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย สวัสดีค่ะ